คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดในเกม Minecraft ไปแล้วครับ
ใช่ครับ
นั่นคือ
creeper ไฟฟ้า
มิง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  creeper ไฟฟ้า นี่คือไม่ได้ลง mod นะครับ ผมใช้ เอ็ม ซี พี อี Master นะ ตอนนี้ยังไม่มีทุยยังไม่มี mod ศูนย์จุดสาม นะ ดูครับ ไม่ได้ลง mod ครับ อืม อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนี้โอ้โห สวัสดี
ไฟฟ้าสมชื่อเลยครับผม
สวัสดี สวัสดี ว่าแต่มีตัวอื่นนอกจากไอ้สองตัวนี้ไหมวะ ปล่อยอีกเลย
ไฟฟ้ามันเปรี้ยงใช่ไหมเอ็ม
มีสองตัวอยู่นะครับตอนนี้โอ้โห ทีเดียวสามตัวรวด ไอเลย โอ้โหสี่ละ รวมกันเป็นห้าตัวแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก เออหกตัวนะครับ แม่ เราจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทดสอบพลังของ creeper ไฟฟ้ากันนะ ว่าแต่หาตัวที่มันอยู่ไกลเพื่อนดีกว่านี่ไง เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับ ตูมโอ้โห ขนาดไม่โดนเต็มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหัว creeper ด้วย โอ้ได้หัว creeper ด้วยครับ แม่นี่คือ วิธีการได้หัว creeper มานะครับ เราต้องให้ creeper มันเป็น creeper ไฟฟ้าก่อนนะ เราจะได้คลิปหัว creeper มาโอ้โห เทพชิบหาย โอ้โหระเบิดแรงด้วยอ่ะ ขนาดไม่โดนอ่ะ ไม่โดนยังลดไปครึ่งอ่ะอ๋อ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว creeper ไฟฟ้าเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้โหเทพมากครับผม
ระเบิดแรงมากขนาดไม่โดนเต็มๆยังลดไปครึ่ง
ใช่
โดนนัดเดียวนี่ตายห่านะครับเนี่ย
นี่คือวิธีได้หัว creeper มาแบบฟรีๆเลยครับผมแลก
นะครับต้อง ต้องไปแลก
แลกกับความตาย
แลกกับชีวิตนะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ บอบอบาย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 